เปิดดวงรายปักษ์ทำนายดวงชะตาระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนา สองห้าหกห้า กับโหราไพ่ยิปซี โดยหมอลักษณ์บอกครบทั้ง สิบสอง ราศี การเงินการงานและความรัก เดือนนี้ราศีไหนจะได้เป็นเศรษฐีมาเช็คกันเลยค่ะ ราศีตุล ไพ่จักรพรรดิ การงานมีโอกาสได้รับทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆ มีเกณฑ์ได้รับการเลื่อนขั้นตำแหน่งงานรวมทั้งได้รับความน่าเชื่อถือและความให้เกียรติจากคนในสายงานเพิ่มมากขึ้นค่ะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็จะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ที่มีหน้ามีตาในสายงาน มาพูดคุยและร่วมมือกันในอนาคตอันใกล้นี้ การเงินเริ่มดีขึ้นตามลำดับ หมุนเงินคล่องดีไม่มีปัญหาค่ะ คนโสดอาจได้รับการเริ่มต้นในการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่กำลังคุยอยู่ แต่แอบมีความไม่มั่นใจอยู่บ้างเล็กน้อย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะคะ ส่วนคนมีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว อาจมีปัญหาที่ตึงๆกันทั้งสองฝ่าย ลองเปิดอกคุยกันให้ดี ปรับปรุงนิดหน่อย ความรักก็จะกลับมาหวานเหมือนเดิม สุขภาพอาจมีภาวะเครียดเล็กน้อย ยังไงก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีตุล